กระเทาะโครงสร้างปฏิรูปยุติธรรมสีกากี ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอีกนโยบายเด่นที่หลายพรรคการเมืองหยิบยกขึ้นมาหาเสียง ยิ่งปัจจุบันข่าวฉาวโฉ่สร้างแรงกระตุ้นความสนใจสังคมที่เกาะกระแสไปกับการเลือกตั้งว่าแต่ละพรรคการเมืองจะมีข้อเสนอสางปัญหานี้อย่างไร ประชาธิปไตยยืนหนึ่งมีโอกาสสอบถามสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นไปยังพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหนึ่งในผู้ออกมาสะท้อนมุมมองกระบวนการยุติธรรมยุคนี้อย่างต่อเนื่องเปิดโปงปมร้อนพัวพันสีกากีพันตำรวจเอกวิรุตม์เปิดเผยว่าเรื่องราวลักษณะนี้มีมานาน สามสิบถึงสี่สิบ ปีแค่ระยะหลังค่อนข้างรุนแรงอย่างไรก็ตามในวงการตำรวจไม่ได้มีความประหลาดใจอะไรเพราะทำมานานแต่ในอดีตไม่ได้มีสื่อโซเชียลที่ทำให้เรื่องถูกเปิดเผยออกมาขณะที่ปัจจุบันเมื่อประชาชนเห็นความไม่ชอบมาพากลก็นำเสนอรายงานโดยไม่ต้องผ่านสื่อหลักที่น่าเศร้าใจก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายกลับมีพฤติกรรมพยายามบิดเบือนทำลายพยานหลักฐานยกตัวอย่างกรณีดาราสาวไต้หวันที่ไปกล่าวหาว่าเมาหรือนำภาพการเดินสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาเปิดเผยสู่สาธารณะและเรื่องราวแบบนี้โดยเฉพาะนายตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาล้วนแต่อยู่เบื้องหลังการกระทำความผิดเช่นรับสวยโดยไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาพูดถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันภายในวงการตำรวจดังนั้นการผูกขาดข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อหลักได้ถูก disrupt ไปแล้วทำให้สังคมได้เห็นถึงพฤติกรรมมากมายที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเว็บพนันและการทุจริตเซตระบบจากบนลงล่างสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยนำไปเสนอต่อเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่แต่เป็นผู้เซตระบบดังกล่าวให้เกิดขึ้นโดยมีการแต่งตั้งบรรจุให้บุคคลใดไปนั่งอยู่ในตำแหน่งใดเพื่อรับหน้าที่ใดแต่ในช่วงหลังก็พบมีตำรวจระดับนายพลที่บริหารจัดการเรื่องเหล่านี้เองด้วยพร้อมตั้งข้อสังเกตเงินเทาเข้าสู่พรรคการเมืองผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้ใหญ่เพราะหากตำรวจไม่เสนอตัวรับใช้หรือหาเงินให้พรรคการเมืองจะไม่มีบทบาทกับตำรวจแต่การประพฤติทุจริตโดยมิชอบหาเงินให้ฝ่ายการเมืองของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะปกป้องตนเองอย่างไรก็ตามสำหรับฝ่ายการเมืองคนที่มีบทบาทในการแต่งตั้งโยกย้ายคือประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.แต่ตามบทบาทของระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินนายกรัฐมนตรีย่อมมีหน้าที่รับผิดชอบงานบริหารรวมถึงเป็นหัวหน้าของข้าราชการทุกหน่วยงานแต่ด้วยสาเหตุที่หน่วยงานตำรวจถูกแยกออกมาจากกระทรวงมหาดไทยจนมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือตร.ทำให้ไม่มีกระทรวงใดเข้ามาควบคุมกลายเป็นองค์กรที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่นายกก็ไม่ได้มีเวลา มากำกับดูแลในเรื่องของรายละเอียดนี่จึงเป็นสาเหตุทำให้ข้าราชการตำรวจระดับผู้ใหญ่ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมามีฐานะร่ำรวยมหาศาลเพราะขาดการตรวจสอบควบคุมจากภายนอกอย่างสิ้นเชิงอุดช่องว่างการตรวจสอบกันเองสู่ปฏิรูปเป็นจริงพันตำรวจเอกวิรุธเสนอสี่ข้อที่เชื่อว่าจะปฏิรูปตำรวจจริงได้คือ หนึ่ง เลิกลดขั้นยศและระบบวินัยที่มีสายการบังคับบัญชาแบบทหาร สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องตรวจสอบควบคุมสั่งการได้วงเล็บตำรวจต้องขึ้นตรงกับผู้ว่าราชการจังหวัด สาม กระจายตำรวจเฉพาะทาง สิบสาม หน่วยไปสังกัดกระทรวงรับผิดชอบมีอำนาจสอบสวนแบบคู่ขนาน สี่ อัยการต้องเข้าตรวจสอบหรือมีบทบาทในคดีสำคัญหรือที่มีปัญหาตั้งแต่เกิดเหตุและสำคัญที่สุดต้องปฏิรูปโครงสร้างตำรวจเพราะโครงสร้างปัจจุบันไม่เอื้อต่อการปฏิบัติหน้าที่แต่เอื้อต่อการเก็บสวยเก็บสินบนและทุจริตประพฤติมิชอบเนื่องจากโครงสร้างตำรวจคล้ายโครงสร้างกองทัพเมื่อตำรวจชั้นผู้น้อยเห็นการประพฤติทุจริตทำให้พวกเขาไม่กล้าพูดรวมถึงบางครั้งก็ต้องจำนนไปตามคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหากไม่ปฏิบัติตามก็มักถูกกลั่นแกล้งโดยการย้ายไปที่อื่นเรื่องนี้ต้องอย่าปล่อยให้มีการแต่งตั้งโยกย้ายตามอำเภอใจแต่ควรพิจารณาความรู้ความสามารถในหัวข้อออกแบบแม่ทัพนครบาลพันตำรวจเอกวิรุธมองว่าจริงๆแล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชนควรเป็นลูกน้องผู้ว่ากทมเพราะปัจจุบันทั้งคู่คล้ายเป็นอิสระจากกันทั้งที่ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันในพื้นที่นครบาลการเป็นอิสระจากกันทำให้ผู้ว่ากทมไม่สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ทั้งปัญหาอาชญากรอาชญากรรมยาเสพติดบ่อนการพนันอย่างไรก็ตามถ้ากำหนดให้ผบชนอยู่ใต้อำนาจของผู้ว่ากทมหากผลการปฏิบัติงานของผบชนไม่ดีไม่ตอบโจทย์ประชาชนจะมีผลนำไปสู่การพิจารณาของประชาชนว่าในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งถัดไปประชาชนจะยังเลือกคนเดิมอีกหรือไม่ดังนั้นต้องทำให้ผู้ว่ากทมสามารถกำกับควบคุมตำรวจนครบาลให้ได้ส่วยตำรวจทุกบาทได้มาจากหยาดเหงื่อชีวิตเลือดเนื้อน้ำตาและหายนะของประชาชนฉะนั้นนายพลตำรวจทุกคนที่รับสวยแท้จริงคืออาชญากรร้ายผู้ทำให้สังคมไม่ปลอดภัยและไม่สงบสุขส่วนในหัวข้อตั้งใจจริงตำรวจปฏิรูปได้แน่นั้นพันตำรวจเอกวิรุธย้ำว่าการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจและกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เรื่องยากหากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมองเห็นปัญหานี้และต้องการแก้ไขอย่างแท้จริงไม่ใช่ด่วนสรุปว่าในบรรดาคนหมู่มากก็ต้องมีทั้งคนดีและคนชั่วปะปนกันไปส่วนตัวเห็นว่าหากจะทำให้การปฏิรูปเกิดผลสำฤทธิ์ผู้ที่จะเข้ามาแก้ไขในเรื่องนี้ต้องมีใจที่จะทำและมุ่งมั่นจริงๆสืบจากข่าวรายงาน